ทำนายฝันตอน ฝันเห็นสวนสนุก ความหมายในแง่ลบของสวนสนุกคือ สถานการณ์ที่ไม่แน่นอนสุดขีด สิ่งที่ไม่คาดคิด ความตื่นตระหนก ความยุ่งยากวุ่นวาย ความโกลาหล การหลอกล่อ ความหมายในแง่บวกของสวนสนุกคือความสุข การลองสิ่งใหม่ๆ ความอยากรู้อยากเห็น ความตื่นเต้น การผจญภัย การปลดปล่อย ฝันว่าเข้าคิวเล่นเครื่องเล่น หมายถึงการแสวงหาการยอมรับในตนเอง ชีวิตที่ไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการ ผลงานของคุณอยู่ในระดับกลางๆ ไม่แย่แต่ก็ไม่โดดเด่น ทำให้ไม่มีความก้าวหน้าทางอาชีพ คุณกำลังรอคอยโอกาสที่จะทำให้คุณได้แสดงศักยภาพที่แท้จริง ฝันว่าเครื่องเล่นเสียหาย หมายถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ซับซ้อนและมีรอยร้าว ปัญหานี้เกิดจากการไม่เคารพซึ่งกันและกันของสมาชิกในครอบครัว และกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาใหญ่ นอกจากนี้ยังหมายถึงการสูญเสียสิ่งสำคัญบางอย่างด้วย ฝันว่าเล่นม้าหมุน หมายถึงปัญหาที่ควบคุมไม่ได้ ชีวิตของคุณตอนนี้กำลังหมุนเป็นวงกลม เมื่อแก้ปัญหาได้เรื่องหนึ่ง ปัญหาใหม่ก็โผล่ขึ้นมาอีก คุณจะต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ด้วยความอดทนอย่างสูง เพราะมันไม่ใช่ปัญหาที่แก้ไขได้ในระยะเวลาอันสั้น ฝันว่าเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์ หมายความว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทน ใช้ชีวิตโดยนึกถึงปัจจุบัน และพยายามอย่างสุดความสามารถ และเชื่อมั่นว่าชีวิตก็เหมือนโรลเลอร์โคสเตอร์ มีขึ้นก็ต้องมีลง ทำให้คุณมีความอดทนสูง แต่ก็เป็นคนขี้เบื่อ และไม่ชอบวางแผนล่วงหน้า ฝันว่าสวนสนุกปิด หมายถึงการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น คุณไม่ค่อยยอมรับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง เพราะเชื่อว่ามันจะทำให้ตัวคุณดูไม่น่าเชื่อถือ ไม่มีความสามารถ ซ้ำยังมองโลกในแง่ร้าย เชื่อว่าคนที่เข้ามานั้นหวังผลประโยชน์แอบแฝง แต่เมื่อเร็วๆนี้มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเปลี่ยนทัศนคติ และเข้าใจว่าการยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่นเป็นเรื่องดี ทำให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเป็นไปในทางที่ดีขึ้น